หูฟังบลูทูธ TWS Pro หก mini ใหม่ล่าสุด ค้นพบประสบการณ์เสียงที่เหนือชั้นด้วย TWS Pro หก mini หูฟังบลูทูธแบบไร้สายรุ่นล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อคุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยม และการเชื่อมต่อที่รวดเร็ว ไม่ว่าคุณจะใช้งานกับอุปกรณ์ iOS Android หรืออุปกรณ์ที่มีบลูทูธอื่น ๆ คุณสมบัติเด่น เวอร์ชันบลูทูธ ห้าจุดสอง สำหรับการเชื่อมต่อที่รวดเร็วและมั่นคง ระยะตรวจจับ สิบถึงสิบห้า เมตร ให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ตัดหรือลดเสียงรบกวนให้คุณฟังเสียงได้อย่างชัดเจน ระยะเวลาสแตนด์บายสูงสุด หก ชั่วโมง เวลาชาร์จหูฟัง หนึ่ง ชั่วโมง กล่องชาร์จ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ฟังก์ชันและการกำหนดค่า หูฟัง หนึ่ง คู่ กล่องชาร์จ สายชาร์จ USB คู่มือผู้ใช้ รองรับอุปกรณ์ iOS และ Android รวมถึงอุปกรณ์ที่มีบลูทูธ ปุ่มสัมผัสสำหรับการควบคุมง่ายๆ รวมถึงการเรียก Siri หยุดชั่วคราวและเล่นเพลง หรือเล่นเพลงถัดไป ไม่แนะนำใช้สำหรับสื่อสาร แต่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการฟังเพลง ดูวิดีโอ และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยม สัมผัสประสบการณ์เสียงที่ล้ำหน้าและการเชื่อมต่อที่ราบรื่น กับ TWS Pro หก mini ที่พร้อมส่งความสุขสดชื่นไปยังทุกเพลงที่คุณชื่นชอบ พร้อมให้คุณเพลิดเพลินไปกับทุกจังหวะของชีวิตไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ